สวัสดีครับพี่น้อง แลงนี้พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งนา ฝนตกแฮงน้ำท่วมนี่แล้วพี่น้อง แม่น้ำคอไหลออกชัดเลย เจ้าหาปลา ใส่หม่อง สองตายาย จะสิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้เอาไม้กันสั่น ท่วมอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ ขาวฟาบเลย เป็นทางน้ำพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้อง น้องตามมา หายเม็ดเลยพี่น้อง เห็นบ่ ถึงสิมีปลาบ่ได้ใส่ตรงพี่น้อง น้ำทางเหนือมันก็ขาดลงมาเบิดเลย ไป นำไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มีแต่น้ำเลยพี่น้อง ปลาบ่อนพี่น้อง ผมเว้าอยู่เด้มื้อเช้านี่ ผมว่ามันฮ้อนๆ จั่งซี้บ่เหลือแล้วผมว่า กะสิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง ค่ำ ย้อนแสงบ่ ปลาบ่อนพี่น้อง เขากำลังสิขึ้นได้ไหมพี่น้อง ท่วมอีกแล้ว เทลงมาบักอย่างคักเลยฝนน่ะ โอ้ย ไป ตามไปเบิ่งพี่น้อง ทางนี้เพิ่นอยู่ทางใต้เพิ่นก็สิบ่ปานใดพี่น้อง พอดีๆ แต่ว่ามื้อแลงอาจจะหายหมดคือกันนะพี่น้อง น้ำกำลังลงมาเรื่อยๆ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดแล้ว ตรงใดได้ก็เอาไปติ ไปเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ตรงนี้เนี่ย แต่ก่อนน่ะ มันจะมีท่อระบาย ตรงนี้วางหนึ่งนี่ ข้างล่างนี่ พ่อใหญ่ลาวมาขอเป่งเขา เขาบอกให้ลาวเป่ง บาดนี้ก็กลับก็มาปิดคืน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ให้เขาปิดแล้ว เขาว่าเขาเสียหาย เฮาก็จักสิว่าจั่งใด เอา ปิดก็ปิดก็เลย แต่โครงการถนนมาก็สิให้เขา อบต. เขา ขอ อบต. เขาวางท่ออีกพี่น้อง มันระบายบ่ทันอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ มาเป็นฝ้ามาเลย กลางถนนนี่ผมมาตัดหญ้าออกเหมือนกันพี่น้อง กำลังสิเห็นเขาเนี่ย มาอีก หายมิด จักจะว่าไงพี่น้อง เป็นแบบภัยธรรมชาติเนาะ ไต่ก็เอาซั่นตั่ว ปีนี้เฮ็ดนายากพี่น้อง เพราะว่าถ้าทางใดล่ะ อากาศยามแลงพี่น้อง ค่ำๆ ไป ขึ้นไปเบิ่งข้างบนพี่น้อง น้ำสระหายมิดเลย เขาว่าพี่น้อง เขาว่าน้ำท่วมดีกว่าฝนแล้ง อันน้ำท่วมแบบนี้มันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ข้างบนมันเขาเพิ่นก็งาม ใจตรงว่าพี่น้อง ก็กะสิย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง ไป พาไปเบิ่งข้างบนพี่น้อง ข้างบนพี่น้อง ข้างบนกะสิไคแน่พี่น้อง น้ำขึ้นบ่ถึง กะสิพอได้กิน เขียวงาม พี่น้อง ข้างบนกะสิประมาณนี้พี่น้อง กะสิพอได้กินอยู่พี่น้อง น้ำกำลังพอดีเลยพี่น้อง ใส่เบ็ดเนาะ รู้ว่ามีปลาบ่ น่าจะมีนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง พามาเบิ่งนาน้ำท่วมพี่น้อง กะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ